อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะให้คุณมาดูจังหวะการเทรดของผมก่อนนะครับ เป็นจังหวะเข้าที่สวยมากๆอ่ะทุกคนมาดูนี่ เห็นนี่เปล่าล็อตสามนะครับ ข้างบนปลายไส้นะครับ และอีกอีกล็อตหนึ่งล็อตสามอีกไม้หนึ่ง ตำแหน่งดีมากๆนะครับกำลังไหลกำไรลงมาแล้ว และมาดูกำไรด้วยกันนะครับ นี่ครับทุกคนเฮ้ยผ่านแล้วนี่ผ่านเฟสหนึ่งแล้วผ่านเฟสหนึ่งนะครับทุกคนปิดก่อนปิดก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ผ่านแล้วไม่ต้องรออะไรมากแล้วผ่านแล้ว เรียบร้อยนะครับ อ่า นี่คือพอร์ตกองทุนนะครับ พอร์ตเอ่อสองแสนดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เราทำกำไรไป สองหมื่น เอ่อกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับ สามารถสอบผ่านเฟสหนึ่งเรียบร้อย นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับในกองทุน FTMO อ่ะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณสอบกองทุนอยู่เนาะ มันจะมีให้คุณสอบอยู่ สอง เฟสด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบคุณว่าคุณเนี่ยมีฝีมือในการเทรดขนาดไหนนะครับ การที่เราจะสอบผ่านเฟสหนึ่งได้นั้นก็คือคุณจะต้องผ่าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด และซึ่งผมสมัครสอบ สองแสน ดอลลาร์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สองหมื่น ดอลลาร์ และซึ่งไม่จำกัดระยะเวลา อันนี้ผมทำไปน่าจะประมาณเอ่อประมาณ สิบ วันได้นะครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ใช้ความรู้ทั้งการเทรดสั้น แล้วก็การเทรดข่าวนะครับ เมื่อจังหวะเมื่อกี้เป็นไงบ้าง ดีไหมเข้าแบบคมๆนะครับ ที่แบบปลายไส้บนเนาะแล้วก็ปลายไส้ตรงนี้นะครับ คือชิลมากเลยนะครับ ใครอยากจะได้เทคนิคแบบนี้นะครับ ไปติดต่อเรียนกันได้เลยนะครับ จังหวะเทรดแม่นๆอย่างนี้ทั้งเทรดข่าวเทรดสั้นเนาะ เจอกันในคลาสเรียนนะครับ ดูนะครับ ผมเลือก type แบบ swing trade นะครับ อ่า นี่เนาะ ทุกอย่างผ่านนะครับ ใช้เวลาเขาบอกว่าเนี่ยต้อง สี่ วันขึ้นไปนะ แต่ผมทำไป เก้า วันนะครับ ดอดาวของผมเนี่ยครับ คือผมเสียมากสุดเนี่ยวันละ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเทรดเนาะมี อาร์ อาร์ เนี่ยอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนนะครับ ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทรดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล็อต ก็สุดยอดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะสอบเฟสสองกันผ่านไปในอีกกี่วันเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันเลยนะฮะ